ที่ผ่านมานะคะฟิลิปปินส์เนี่ยเขาอยากจะให้ประชาชนนั้นเข้าสู่วัยทำงานค่อนข้างรวดเร็วเขาก็เลยมีระบบการศึกษาภาคบังคับเพียงแค่ 10 ปีเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งถ้าเทียบกับไทยเองเนี่ยมี 12 ปีก็คือตั้งแต่ป.1
ค่ะ
จนถึงจบม.6
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ฟิลิปปินส์เองเขาก็ปรับเปลี่ยนระบบการศึกษาภาคบังคับของเขามาแล้วให้เป็น
ครับ
12 ปีเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับมาตรฐานโลกนะคะเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะติดตามได้กับคุณวีนาจงประสิทธิ์ค่ะ
อืม
ที่ฟิลิปปินส์มีการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาครั้งใหญ่นะคะ จากเดิมที่มีการศึกษาขั้นพื้นฐาน 10 ปี เปลี่ยนเป็น 13 ปี ผลกระทบจะเป็นยังไงนั้น เราจะค้นหาคำตอบที่โรงเรียน Ateneo de Manila High School ค่ะ
ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศเดียวในเอเชีย และหนึ่งในสามประเทศของโลก ที่มีการศึกษาขั้นพื้นฐาน 10 ปีทำให้นักเรียนและนักศึกษาเข้าสู่วัยทำงานได้เร็วกว่าประเทศอื่น ๆ ปีที่แล้วนะคะ ประธานาธิบดีเบนิกโน อาคิโนของฟิลิปปินส์ได้ลงนามอนุมัติกฎหมายใหม่ เพื่อเพิ่มการศึกษาขั้นพื้นฐานอีก 3 ปี โดยให้การเรียนอนุบาลเป็นข้อบังคับ และเพิ่มการเรียนการสอนมัธยมปลายอีก 2 ปี เพื่อทำให้นักเรียนชาวฟิลิปปินส์เตรียมพร้อมมากขึ้น ทางด้านทักษะและความคิด ก่อนที่จะเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังช่วยให้ระบบการศึกษาคล้ายกับมาตรฐานทั่วโลกมากขึ้นอีกด้วย แม้นักเรียนปีสุดท้ายของระดับมัธยมที่กำลังจบการศึกษาจะไม่ได้รับผลกระทบ แต่ก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีความจำเป็นเพื่อพัฒนาการศึกษาของฟิลิปปินส์
I know it doesn't affect me, but I think it's a really huge step for us in terms of being parallel with that of the global standards. I think in terms of education, we really need it in order for us to really progress as a country.
โรงเรียน Ateneo de Manila High School เป็นโรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในฟิลิปปินส์ อาจารย์ใหญ่ นายกาเบรียล มาลิบิน บอกว่าทางโรงเรียนเปิดการเรียนการสอนชั้นอนุบาลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนมีเพียงต้องเพิ่มการเรียน 2 ปีสุดท้ายให้กับชั้นมัธยมปลาย เมื่อถามว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะช่วยพัฒนาการศึกษาของฟิลิปปินส์อย่างไร อาจารย์ใหญ่บอกว่าจะช่วยให้นักเรียนมีการศึกษาเชิงลึกมากขึ้น
Maybe for the academic track, because we'll be taking subjects ahead, college subjects, some of the basic college subjects ahead. That means they might be able to take a little bit more subjects in the college, in the university level, which are more in-depth. No? It's not more, but more of in-depth. So there's greater depth in what they're going to study. So it helps them prepare for more for their respective careers.
เขายังบอกอีกว่าจากนี้ไป นักเรียนทั่วฟิลิปปินส์จะมีสิทธิ์เลือกสายอาชีพและสายวิชาการในระดับมัธยม ซึ่งสายวิชาชีพจะช่วยเตรียมพร้อมนักเรียนอาชีวะและช่างกล สู่โลกการทำงาน หากไม่ต้องการศึกษาชั้นอุดมการศึกษาต่อ
So this time they don't have that notion that I have to go to college because college is my passport for a better future, for a better job. Now it's the hope of the technical vocational track is to really prepare them for the real jobs, even without that university diploma.
What I read was that it would be good for the public school students who don't have enough money to go through college, since K-12 would help them, would educate them so that they'd be prepared for work once they're done with the 12 grades, I think.
ทางอาจารย์ใหญ่บอกว่าความท้าทายคือการที่โรงเรียนต้องขยายพื้นที่เรียน หรือสร้างตึกเพิ่มเพื่อรองรับอีก2ชั้นเรียน เพราะปัจจุบันทางโรงเรียนมีพื้นที่รองรับชั้นเรียน4ชั้นเท่านั้น การจ้างครูเพิ่มก็ยังไม่จำเป็น เพราะสามารถยืมครูจากมหาวิทยาลัยอาเตเนโอเดมานิลาเพื่อมาสอนชั้นมัธยมก่อน ระหว่างที่มีช่วงเปลี่ยนผันการเพิ่มชั้นเรียนมัธยมปลายอีก2ชั้น ที่จะทำให้มีผู้สมัครเข้าเรียนปีแรกของมหาวิทยาลัยน้อยลง ฟิลิปปินส์หวังที่จะเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการศึกษาในเอเชียแปซิฟิก เช่นเดียวกับที่ประเทศเพื่อนบ้านหวัง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของฟิลิปปินส์รายงานว่า ในเดือนธันวาคมปี 2556 มีคนต่างชาติกว่า 200,000 คนอยู่ในฟิลิปปินส์ โดยกว่า 23% มาศึกษาในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย แต่ส่วนใหญ่แล้วมาเรียนชั้นประถม มัธยม และคอร์สสั้น 1 ปี สื่อฟิลิปปินส์รายงานว่าผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง นายริคาโด เดวิด จูเนียร์ บอกว่าฟิลิปปินส์กำลังเริ่มเป็นที่รู้จักในด้านการเป็นศูนย์กลางการศึกษา คนต่างชาติเข้ามาเรียนหนังสือมากขึ้น แสดงให้เห็นถึงการยอมรับเรื่องคุณภาพการศึกษาในประเทศหมู่เกาะนี้
อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเหตุผลเดียวค่ะ คือประโยชน์ของนักเรียนฟิลิปปินส์ทุกคน อัธพล พัฒนาโพธิกุลถ่ายภาพ วีนาจงประสิทธิ์รายงานจากกรุงมะนิลา